เปิดเรื่องมาตอนที่สามพระเอกกับโอกาจังกำลังทะเลาะกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องการซักผ้าคู่นี้ทะเลาะกันทุกวันเลยดีโฮก็แอบมองดูทั้งคู่อยู่พระเอกมันเอาถุงเท้ามาซักรวมกับเสื้อยืดของโอกาจังพระเอกก็บอกเธอไปว่าเอาเสื้อไปล้างเดี๋ยวก็สะอาดเองหรอกแต่โอกาก็บอกไปว่าไม่เอาหรอกมันน่าขนลุกนะถ้าของเหลวแปลกๆของนายซึมเข้าไปจะทำยังไงยะ ไม่มีหรอกของเหลวแปลกๆแบบนั้นน่ะพระเอกเถียงคืนไปโอกาจังก็ตอบกลับมีสิยะมีอยู่เรียบร้อยในตัวนายน่ะ น้องนามแอบลามกหรือเปล่าวะเนี่ยสองคนนี้มันเถียงกันเรื่องซักผ้าทำไมไปเรื่องของเหลวแปลกๆกันได้วะครับเนี่ยตัดภาพไปดิโฮก็ไปเตือนพระเอกที่กำลังเล่นโน้ตบุ๊กอยู่คนเดียวเธอก็บอกว่าควรสนิทกับโอกาจังไว้อย่ามัวแต่ทะเลาะกันคิดว่ามีลูกค้าคนไหนน่ะจะมาอยู่ในร้านกาแฟที่เจ้าของร้านกับพนักงานน่ะไม่ถูกกันบ้างล่ะพระเอกก็ไม่สนใจกดแป้นพิมพ์ต่อละดิโฮก็เลยถามไปว่าใครกันนะที่บอกว่าถ้าเพื่อร้านแล้วจะก้มหัวก็ยอมน่ะพระเอกก็ได้คิดได้ว่ากูเองนี่หว่า พูดเสร็จดิโฮก็จะออกไปก่อนไปก็ทิ้งท้ายไว้ว่าเลิกดูเว็บโป๊กลางวันแสกๆได้แล้ว แล้วไปคืนดีกับโอกาจังซะพระเอกสะดุ้งเลยไม่ได้ดูเว็บโป๊สักหน่อยเว้ยพระเอกมันเล่นหุ้นอยู่ละครับตัดภาพไปพระเอกกำลังมองดูโอกาจังกำลังตากผ้าอยู่ก็คิดตามคำพูดของริโฮพระเอกมันจินตนาการไปว่าตอนเปิดร้านน่ะทะเลาะกับโอกาจังโอกาจังบอกว่าเขาใส่ของเหลวแปลกๆลงไปในกาแฟ ถ้าลูกค้าได้ยินแบบนี้นี่คงไม่มีวันกลับมาที่ร้านนี้อีกแน่พระเอกก็ต้องการคืนดีกับโอกาจังแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีอาคาเนะที่นั่งอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ละครับก็บอกไปว่าแค่ชมสักหน่อยก็น่าจะดีนะนายน่ะเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วแค่ชมไปว่าน่ารักก็พอแล้ว พระเอกก็บอกไปว่าอย่ามาพูดมั่วๆนะมันไม่ได้ผลกับเธอไม่ใช่หรือไงคือพระเอกมันเคยชมอาคาเนะว่าน่ารักมาแล้วนะครับในตอนที่สองอาคาเนะที่หันหลังให้พระเอกก็บอกไปว่าคือฉันน่ะได้ยินบ่อยแล้วล่ะอามิที่ยกดัมเบลเดินผ่านมาพอดีมีอะไรหรือเปล่าคุณอาคาเนะใบหน้าแดงเลยนะอาคาเนะเธอก็แก้ตัวไปว่าเพราะกินกาแฟน่ะก็เลยเป็นแบบนี้หน้าแดงมากลุกเดินหนีไปเลย โอกาจังกำลังตากผ้าอยู่ก็สังเกตเห็นพระเอกยืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเธอก็ได้ถามไปว่าทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าว่างมากก็ไปเตรียมเปิดร้านสิพระเอกก็อยากเถียงคืนไปแต่ก็ฝืนยิ้มเอาไว้คิดในใจไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ต้องยิ้มเอาไว้พระเอกมันก็ฝืนยิ้มก็บอกไปว่าเธอน่ะทั้งที่บอกว่าเกลียดการทำความสะอาดแท้ๆแต่กลับซักผ้าด้วยนั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเลยจริงๆเสียยิ้มดีนักโดนโอกาจังปารองเท้าแตะเข้าให้เข้าเต็มเบ้าตาเลย โอกาจังก็คิดว่าเธอโดนพระเอกดูถูกทางอ้อมอยู่จากนั้นทั้งคู่ก็เปิด skill ปากใส่กันเหมือนเดิมละครับคิคุกับอามิก็กำลังมองดูทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่คิคุก็บอกไปว่าพระเอกน่ะไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นเลยนะอามิก็พูดกับคิคุไปว่านั่นสินะแค่ลามกนิดหน่อยเท่านั้นเองถึงจะลามกไม่เท่ากับคุณคิคุเองก็เถอะคิคุก็คงสงสัยว่าทำไมเหรอฉันลามกตรงไหนเหรอ ตัดภาพไปตอนกินข้าวเย็นนะครับพระเอกพยายามชวนโอกะคุยบอกไปว่านอกจากสลัดนี้นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะโอกะนี่สะดุ้งเลยโทษทีอย่าฉันเป็นคนทำสลัดเองแหละผิดใจกันอีกแล้วซวยเลยล่ะครับ พระเอกตอนอยู่คนเดียวก็ได้แต่คิดว่าใครมันใส่ไวน์จริงในสลัดแทนน้ำส้มสายชูไวน์แบบนั้นกันวะแล้วแบบนี้จะชมอะไรตรงไหนดี ตัดภาพไปพระเอกกำลังเดินขึ้นชั้นที่สองที่เขาก็ฝากพระเอกบอกโอกาจังว่าอ่างอาบน้ำน่ะว่างแล้วพระเอกก็ไปบอกให้เปิดห้องโอกาจังเข้าไปเลยโอกากำลังส่องกระจกดูชุดที่ใส่อยู่โอกาก็บอกว่าเดี๋ยวสิยะอย่าเปิดประตูตามใจชอบสิคือโอกากำลังเตรียมชุดที่จะใส่ในการเปิดร้านอยู่พระเอกก็คิดจะชมเธอบอกไปว่าชุดที่ใส่น่ะสุดยอดไปเลยนะพูดไปแล้วก็คิดในใจว่าชมไปแบบนี้นี่ดีหรือเปล่าหรือจะเห็นเป็นแค่คำดูถูกอีกล่ะแต่โอกาก็บอกไปว่าดีใจจังขอบคุณนะพระเอกก็งงตอบกลับไปว่าฉันชมชุดที่ใส่นะไม่ใช่ตัวเธอแต่ชุดเมทที่ใส่อยู่นี้โอกาเป็นคนทำเองล่ะโรงเรียนเฉพาะทางที่โอกาเรียนน่ะคือโรงเรียนแฟชั่นและเธอมีความฝันที่จะเป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกาย โอกาก็เชื่อว่าพระเอกชมชุดที่ใส่อยู่นี่คือความจริงเพราะคุณย่าเคยบอกว่าพระเอกน่ะถึงจะปากร้ายและไม่ซื่อตรงแต่จะไม่พูดคำโกหกเด็ดขาดแต่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นคิคุก็เข้ามาลุกก็หาพระเอกจากข้างหลัง น้องนางคงเมาจากการกินไวน์ในสลัดละครับลูกก็หาพระเอกเลยข้างไขกินตัวของพระเอกละอามิกจังก็มาถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้เพื่อยืนยันกับคิคุว่าเธอเป็นคนลามก ตัดภาพไปวันต่อมาพระเอกก็นัดกับสาวๆทั้งห้าคนว่าจะเปิดร้านใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุกคนก็ดีใจกันที่จะได้เปิดร้านอีกครั้งหนึ่งต่างคิดว่าจะฉลองอะไรกันดีแต่ดูรอบนี้นี่ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมอามิจังนี่เงียบจังเลยปกตินี่เธอจะเป็นคนที่เสียงดังที่สุดนะ พร้อมกันนั้นพระเอกก็แจกเงินเดือนเดือนที่แล้วของทุกคนทุกคนก็ไม่อยากรับละเพราะคิดว่าพระเอกคงไม่ค่อยมีเงินหรอกอาคาเนะก็บอกพระเอกไปว่าอย่าเพิ่งโชว์สิรอเปิดร้านก่อนก็ได้พระเอกก็ตอบกลับไปว่าอ่อนหัดจริงนะที่จริงแล้วน่ะหุ้นที่ฉันเล่นตั้งแต่ม.ปลายน่ะช่วงนี้มันเพิ่มขึ้นน่ะ ทุกคนก็ขอรับไว้ไม่เกรงใจก่อนที่พระเอกนั้นจะเปลี่ยนใจที่หุ้นนั้นมันตกดีโฮได้กล่าวไว้ตัดภาพไปพระเอกก็มานั่งชมวิวคนเดียวที่ริมทะเลเขาก็คิดว่าดีแล้วนะที่สนิทกับพวกนั้นได้เร็วขนาดนี้กำลังคิดอยู่เพลินๆอามิก็โผล่มาจากข้างหลังบอกไปว่าคิดว่านั่นเป็นเพราะใครที่ทุกคนสามารถสนิทกับฮายันจิได้เร็วขนาดนี้อามิชอบเรียกพระเอกที่ชื่อว่าฮายาโตะว่าเป็นฮายันจิล่ะครับพระเอกก็คิดว่าคงเป็นคุณย่าสินะทุกคนนั้นคงได้ยินเรื่องราวของเขามาจากคุณย่าแล้วสินะพระเอกเองก็คิดในใจจริงๆยายนี่ก็ดูไม่ใช่คนโง่สินะที่ไหนได้ล่ะครับอามิก็บอกว่าทั้งหมดน่ะก็เป็นเพราะฉันยังไงล่ะ ฮายันจิน่ะไม่นานก็ทะเลาะกับคนอื่นทุกทีเลยถ้าไม่มีฉันคอยทำให้สงบลงแล้วก็จะเป็นยังไงกันนะพระเอกก็ได้แต่คิดว่าเยนี่มันโง่จริงๆนี่หว่า อามิก็บอกให้พระเอกนั้นซาบซึ้งในบุญคุณนี้ซะพระเอกก็เอออตามน้ำไปให้มันแล้วๆไปจากนั้นทั้งคู่ก็เดินกลับบ้านด้วยกันแต่แล้วอยู่ๆอามิก็หยุดเดินและบอกพระเอกไปว่าสิ่งสำคัญนี้พังง่ายเกินไปแล้วนะถ้าฉันน่ะทำสิ่งสำคัญของฮายันกิพังไปก็ขอโทษนะพระเอกก็สงสัยว่ามันหมายความว่ายังไงกันนะพอกลับถึงบ้านแล้วครับเท่านั้นน่ะรู้เรื่องเลยอามิมันทำโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์ของพระเอกพังไปเรียบร้อยแล้ว พระเอกกูช็อกไปเลยล่ะครับงานนี้คืออามิน่ะถือดัมเบลพร้อมกับน้ำชามาเพื่อจะเอามาให้พระเอกในห้องละครับแต่แล้วเธอก็ทำดัมเบลนั้นร่วงลงพังสิ่งสำคัญของพระเอกไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับก็เล่นเอาน้ำชามาเสิร์ฟพร้อมกับถือดัมเบลไปด้วยล่ะครับ พระเอกก็โมโหต่อว่าเธอระหว่างนั้นคิคุก็เข้ามาบอกพระเอกว่าบริษัทที่พระเอกเพิ่งลงทุนไปนั้นซื้อหุ้นไปมีเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่และดูเหมือนว่ากำลังจะล้มละลายพระเอกตกใจจะต้องรีบขายหุ้นแล้วแต่ชิบหายละครับโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์นี้ใช้การไม่ได้เลยโน้ตบุ๊กนี้เปิดได้แต่หน้าจอละครับแป้นพิมพ์พังหมดแล้วและที่ซวยก็คือพระเอกย้ายหุ้นทั้งหมดมาบริษัทนี้แล้วถ้าไม่รีบขายหุ้นแล้วก็เงินออมทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ พระเอกได้แต่มองดูหน้าจอที่หุ้นกำลังร่วงลงเหลือศูนย์เห็นแบบนี้อามิจังก็ได้อาสาจะปลอบใจพระเอกโดยให้บีบหน้าอกของเธอแต่พระเอกเข้ายุ้มหัวเธอแทนอย่ามาล้อเล่นนะยายบ้าเอ้ย ตัดไปวันต่อมานะครับก็เริ่มเปิดร้านวันแรกพระเอกเป็นคนชงกาแฟส่วนสาวทั้งห้าคนเป็นคนเสิร์ฟและทุกอย่างเหมือนจะไปด้วยดีละครับลูกค้าเก่าๆสมัยคุณย่ายังอยู่ก็กลับมาอุดหนุนกันเพียบเลยแต่แล้วก็มีตาแก่คนหนึ่งเข้ามาเขาก็พูดว่านึกว่าหลังจากคุณย่าตายไปแล้วจะปิดไปซะอีกนะไอ้หมอนี่ก็เป็นคนที่คุณย่าเคยก้มหัวให้ละครับและก็เคยเป็นเจ้าหนี้ของคุณย่านั่นเองเข้ามาในร้านแล้วไอ้หมอนี่ก็วางมาดใหญ่โตเรียกพระเอกเข้าไปหาสาวใหม่ทุกคนก็เตรียมตัวระวังไอ้แก่นี้เต็มที่เพราะชอบมาก่อกวนคุณย่าตลอดอยู่แล้วพระเอกก็เข้าไปขอบคุณตาแก่และซาบซึ้งที่เขาช่วยคุณย่าที่ทำให้คุณย่าเปิดร้านต่อไปได้ในตอนนั้นตาแก่ก็บอกพระเอกนั้นให้โค้งคำนับเหมือนกับที่คุณย่าเขาเคยทำถ้าซาบซึ้งนั้นนะพระเอกก็ทำตามโค้งคำนับไอ้สวะนี่ตาแก่ก็บอกว่าย่าของเธอน่ะทำได้ดีกว่านี้นะหลังของเธอน่ะจะตรงเหมือนลูกธนูโค้งคำนับสี่สิบห้าองศาพอดีเลยไอ้แก่นี่ก็พูดดูถูกคุณย่าสารพัดเมื่อเขาเรียกคุณย่าคุณย่าก็จะมาทันทีพร้อมกระดกหัวขึ้นลงเหมือนตั๊กแตนจีนเลยไอ้หมอนี่ก็ว่าคุณย่าเป็นตั๊กแตนจีนละครับ พระเอกกางแขนออกนึกว่าจะต่อยสักหมัดดะแต่ที่ไหนได้กางแขนขวางพวกสาวๆทั้งห้าคนเอาไว้พวกเธอคงทนไม่ไหวละเตรียมกระทืบไอ้แกนี่ แต่พระเอกก็ห้ามไว้ซะก่อนพระเอกก็บอกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะตั้งใจกระทืบแมลงสาบที่อยู่ใกล้ๆแถวเท้าคุณนะครับแมลงสาบตัวนี้ตัวใหญ่ๆเลย ไอ้แก่นี่ไม่พอใจมากนี่จะล้ำเส้นเกินไปแล้วนะเอามือเปิดกระโปรงคิคุใส่เครื่องแบบสกปรกพวกนี้นี่นี่มันช่องนึงไงวะพระเอกดึงแขนตาแก่ออกพร้อมบอกว่ารีบไสหัวไปซะก่อนที่จะโดนฟ้องข้อหาลวนลามทางเพศน่ะพระเอกข่มขู่จริงจังมากลูกค้าคนอื่นก็พร้อมใจจะเป็นพยานให้แต่แกก็ทำอะไรไม่ได้แต่แต่บอกไปว่าฝากไว้ก่อนเถอะแล้วก็เดินออกจากร้านไปพระเอกก็คงสงสัยว่ากูเป็นธนาคารตั้งแต่เมื่อใดนะเนี่ยก็ขอตัดจบตอนที่สามแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับตอนนี้ก็เริ่มเปิดร้านเมดคาเฟ่แล้ว แต่กันนั้นนะครับ เงินออมของพระเอกก็หายเกลี้ยงด้วยเหตุผลบางประการ ชีวิตของพระเอกจะเปิดร้านเมดคาเฟ่ได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ หรือจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามต่อกันตอนที่สี่ละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วครับเลอ
You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always say don't make waves. Don't you listen? No. You gotta speak up, speak up. You gotta dare and speak your mind. You gotta get loud, get loud.